ขอพี่เชยชมสีแดงหน่อยดิเพื่อน ม่วงม่วงไปอีกสักหนึ่งกล่องเราฟาดเคราะห์ไปแล้วเมื่อกี้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตไปครับอีกหนึ่งกล่อง แดงเป้า แดงเป้าทีละหนึ่งละกัน เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าหน้าตัวละครเป็นหน้าของกูเองนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณสู่ช่องนักราดไลท์และวันนี้คุณอยู่ในเกม naraka bladepoint โอเคนะครับผมวันนี้ผมได้คอสเพลย์มาเป็นเทียนไห่นะครับเพิ่งสามารถที่จะแปลงกายเป็นยักษ์สาได้นะครับผมมีมือแยกร่างจับศัตรูเข้ามารวมกันแล้วก็เอาหัวชนโป๊กโป๊กนะครับผมมาเดี๋ยวผมเปิด skill ให้ดูเลยดีกว่านี่เป็นยังไงแปลงร่างเป็นไททันขอ โอเคแต่วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของเทียนไห่นะครับเรามาจะมาคุยกันเกี่ยวกับอัปเดตที่เข้ามานะครับซึ่งอัปเดตในวันนี้นะครับผมเป็น Valda Cui นะครับผมเป็นเมียของเจ้าตัวทากาจินะครับเป็นเมียของทากาจิเขาเรียกว่าสามีภรรยาแล้วกันนะครับพูดได้มัน เข้าข้อความเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางการอ่าซึ่งเป็นโจรสลัดผู้มีความมุ่งมั่นและยุติธรรมนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาดู skill คร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับเอาแบบไม่ต้องคร่าวๆเลยเอาแบบจริงจังเลยสำหรับ skill แรกเนี่ยก็คือ skill ปาน้ำเข้าไปทำซีซีใส่ศัตรูหนึ่งเป้าในระยะสายตาครับผมอ่าแต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ skill ที่สองนะครับหลังจากที่เราทำ quest มาแล้วเนี่ยเราสามารถกดตัว F แช่ได้นะครับผมเพื่อที่จะปล่อยเจ้าบอลน้ำเนี่ยออกมาเป็นระยะกว้างๆนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสจะวิ่งมาติดแล้วก็ติด ซี ซี ได้ครับผม skill ที่สามอันนี้เป็นการใช้ในระหว่างที่เราโดนโจมตีนะครับผมเรากดแล้วตัวเราเนี่ยจะทำการ dash ออกมาจากศัตรูในวงในลุมไม่ว่าเราจะโดนลุมขยี้เราสามารถกดแล้วก็ dash ตัวเองออกมาได้หลังจากนั้นเราจะเสกลูกบอลน้ำสามลูกนะครับที่ทำซีซีนะครับเป็นวงกว้างด้วยนะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหน้าด้วยนะครับผมเป็นออกมาแบบออกมาแบบสามก้อนน่ะเออนะครับผมเอาไว้หลบหลีก skill ครับบอกเลยว่าความผิวนี่มาเต็มอย่างแน่นอนนะครับผมส่วน skill ultimate ของเขานะครับ talent ultimate ของเขามีสามอย่างครับอย่างแรกนะครับเป็นการสาดคลื่นน้ำซัดสาดทรายไปทางทิศทางข้างหน้าเป็นวงกว้างกว่าหกตารางเมตรนะครับผมศัตรูที่อยู่ข้างหน้าไม่ว่ากี่ตัวก็ตามนะครับโดนน้ำเนี่ยจะลอยขึ้นไปบนอากาศครับแล้วตัวของเราเองเนี่ยจะมีนางเงือก mermaid Little Mermaid มาประทับกาย เออพร้อมกับลอยตัวเองขึ้นไปด้วยครับ เออตอนเนี้ยมันจะมีให้เราเลือกว่าเราสามารถที่จะโจมตีเขาก็เขาได้หรือว่ารอเวลาหมดก็ได้นะแต่ถ้าเขาโดนโจมตีเนี่ยไอตัวที่อยู่ในพายุเนี่ยก็จะตกลงมานะครับผมอันที่สองอันนี้อ่าเป็นการสาดน้ำแต่เราไม่เปลี่ยนเป็น mermaid กรณีที่เราสาดน้ำแบบนี้เราจะเลือกได้สองอย่างครับคือหนีไปเลยปล่อยซีซีให้ติดไว้หรือว่าจะยิงธนูพร้อมกับเพื่อนทำ damage แบบ nuker เลยก็ได้ครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยกลับกันครับเราไม่สาดน้ำไปก่อนแต่เราจะแปลงร่างก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยใช้หอกเนี่ยยิงเพื่อที่จะทำซีซีศัตรูเนี่ยสามารถวิ่งเข้ามาใต้อาสมน้ำของเราได้นะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรอดได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนที่เราแปลงร่างอยู่เราจะมีหลอดเลือดแปลงร่างด้วยนะถ้าหลอดเลือดนั้นหมดเราก็จะหายจาก skill การแปลงร่างด้วยครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเรารู้ skill กันแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตัวละครแล้วมาเปิดกาชากันเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยคลิปเรานี้ขอไม่เกินสามพันไลค์ไปเอาแล้วถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมเอาละครับผมเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมได้เติมทั้งหมดมา หนึ่งหมื่นสองพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจัดไปเลยละกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมานี่เลย Valda Cui unlock ไป หกร้อยเพชรเป้งเอาให้ แล้วก็เลือกนี่ครับเป็นหลวงจีนนั่งสมาธิไอ้บอสบอกมานะครับผมซึ่งตู้เนี่ยจะมีสองตู้นะครับเป็นตู้เลดแล้วก็เป็นตู้สีแดงก็คือตู้ปกตินะครับผมของรางวัลข้างในเนี่ยก็จะมีชุดสีแดงชุดสีทองนะครับผมมาจนถึงชุดสีม่วงอ่าลงไปตามเกรดนะครับแต่ระดับผมแล้วก็ต้องเล็งชุดสีแดงเท่านั้นนะครับจะมีบนขวาบอกอยู่ว่าเมื่อคุณเปิดครบหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยคุณจะได้การันตีชุดแดงหนึ่งชุดนะครับผมซึ่งวันนี้เราเตรียมมาทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เพชรหรือประมาณสามสิบเอ็ดกล่องนะครับผมอ่าก็ตีว่า สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปแบบที่เผลอหนึ่งทีแบบไม่การันตีในกดไปปั๊บมามาหรือเปล่า ยังไงดวงวิญญาณโอ้อันแรกก็สีม่วงเลยครับสีม่วงนี่กากสุดหรือเปล่า อืม เอาละครับผมเดี๋ยวเราจัดกันเลยทีเดียวแบบสิบกล่องให้ทุกๆคนได้เห็นได้รับได้ชมฉีกลูกตาน้อยๆไปเพราะเดี๋ยวเราต้องมี gameplay อีกนะครับโอ้ดูดูดูฉากครับดูฉากดวงวิญญาณเอ้ยแปลกๆว่ะมีแต่สีขาว โอ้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 ม่วงแค่สองอันเองอะเฮ้ยเฮ้ยทองทองมาแล้วเว้ย มาก่อนเลยเล่มแรกครับ skin weapon สีทอง เอาเรื่อง สิบกล่องโอ้เอฟเฟกต์มันจะต่างกันนะเวลาเราเปิดทีละกล่องเนี่ยมันจะมีดวงวิญญาณมาสี่อันนะครับแล้วก็สุ่มอันไหนอันนึงเข้าไปในกล่องนั้นนี่สีขาวไป อืมอุ้ยได้สี่ร้อยแปดสิบนะครับเราต้องใช้ หนึ่งแสน ได้นะครับเพื่อจะแลก skin แดงนะครับผมโอเคเปิดกล่องต่อไป ใช่เปล่าใช่เปล่า อืม เขินเลยกู โอ้ยดาบมุราซามินะครับผมมาลุยกันดีกว่านะครับมาเปิดกล่องซีซั่นกันดีกว่าครับกากที่สุดที่จะได้ก็คือสีม่วงครับเรามาลุ้นสีแดงกันแบบรัวๆเฮ้ย ยังไงครับพี่น้อง ม่วงแน่นอนไม่ต้องกระพริบลูกตา หุยโอส่วนหน้าของมันเนี่ยเป็นหน้าที่ผมสแกนเข้าไปตอนผมไว้หนวดนะครับไม่ต้องงงว่าพี่ครับทำไมภาพตัวละครสวยจังโมเดลตัวละครก็สวย skin ก็สวยหน้าตัวละครมันอยู่แปลกๆจังครับอ่าหน้าตัวละครเป็นหน้าของกูเองอะครับ ทีละหนึ่งละกัน เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยหูยแม่งสีแดงแม่งเสียวไปนิดเดียวทองมาก่อนเฮ้ยอะไรอะ เลื่อยไฟฟ้าเหรอ Infernal Chain อุ้ยมาแล้วครับสีทองชิ้นแรกของเราต่อเนื่อง เฮ้ยผมว่าเปิดอันเนี้ยคุ้มกว่าเว้ยเพราะอันนู้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ทองอีกแล้ว โอ้ย โอ้ดาบได้โคตรเยอะเลยกูจะมึงให้กูไปเป็นนักดาบมือหนึ่งของประเทศเลยวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันขัดกันนะปอกข้างหลังนี่อ่าอารมณ์แบบญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้ออกแบบแนวแบบเทพกระบี่เอเลี่ยนอ่ะ โอเคต่อไปเลยละกัน ไปครับอีกหนึ่งกอง แดงเป้า แดงเป้าโอ้โหม่วงเค็มเปรี้ยวมาเลย ชามครับอันนี้คือ <laughs> ไม่รู้เมื่อกี้ตอนภาพโผล่มาทุกคนโฟกัสตรงไหนนะแต่ผมก็โฟกัสที่เดียวกับทุกคนนั่นแหละก็คือชามอันนี้เลยครับเป็นชามปลานะครับผมเห็นปะโอเคต่อไป ต้องบอกว่าเกมก็ภาพสวยจริงๆเอาลุยโอ้ยแดงเหรอโอ้เมื่อกี้แม่งซูมไปที่แดงครับสุดท้ายเลี้ยวเลี้ยวเลยครับผม background โอ้ข้างหลังนี่ข้างหลัง ต่อเนื่องครับ ไป เอ้ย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 โอ้ มีลูกเล่นมีลูกเล่นมีเย้าหยอก อิโมจิ ต่อไปครับเริ่มเริ่มเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มเริ่มเงียบเงียบแล้วครับเริ่มเงียบเงียบแล้ว แดง เอ้ยม่วงมันรัวไปหรือเปล่าครับ โอ้ได้พันสองครับสีม่วงซ้ำ เอ้ยม่วงมันรัวไปหรือเปล่าไอ้หนุ่ม ม่วงมันรัวไปหรือเปล่า ทอง แบ็กกาวเขาแคมบูต่อเนื่องครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยทองโอ้ ชีดูด สามไปอีกพันสองไป ต่อ โอ้ยทำไมมันเก็บแปลกๆวะ เฮ้ย โอ้ดูอันนี้เหงื่อเหงื่อผมแตกเลยออกก่อนดีกว่าวะทรงแม่งไม่ค่อยดีนะวะ ทรงไม่ค่อยดีนะไป สิบกล่องไปเลยสิบกล่องไปเลยสิบกล่องไปเลย ขอพี่เชยชมสีแดงหน่อยดิเพื่อน ม่วงม่วง เออคุ้มแล้วไอ้เหี้ยคุ้มแล้วได้ขดได้ได้มาสามพันน่ะคุ้มแล้วแล้วมีร้อยแปดพันเก้านะสีทองแม่งได้ซ้ำคุ้มแล้วกูคุ้มแล้วครับคุ้มคุ้มจัดจัด เอามา ไปอีกสักหนึ่งกล่องเราฟาดเคราะห์ไปแล้วเมื่อกี้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต เฮ้ยโอ้ เออมาอีกหกร้อย แปลกๆนะ เฮ้ยเอาหน่อยดีว่าสำแดงเดชราชาให้ดูหน่อยดี แม่งมาแต่สีม่วงเนี่ย เอ้ยอันนี้สวยแต่ซ้ำอออีโมจิ ต่อไป อย่างนี้อ่ะเพื่อนเฮ้ย เออกูมีแล้ว โอ้ยเดินทางมาเลยครึ่งทางแล้วนะ มึงแม่งก็พยายามแทรกมาได้ทุกวี่ทุกเวลาจริงๆเลยนะไอ้สีม่วงเนี่ย please เฮ้ยเฮ้ยโอ้ แม่งเลี้ยวมาอย่างเงี้ยเลี้ยวมาอย่างเงี้ยนะแม่งขึ้นโอ้โห เจ้า ห้าครั้งเท่านั้น ซ้ำยังไงก็ซ้ำกูได้ทุกอย่างแล้ว แซง ยีโม ต่อไป มันต้องคลิกเคลียร์ด้วยหรือเปล่าวะ เหมือนกูเลย เข้าใจเลยครับนี่มันกล่องแห่งน้ำทะเลชัดๆนี่ขนาดผมยังไม่ได้เอาลิ้นไปสัมผัสนะ ยังสัมผัสได้ถึง ความเค็ม เอาละสองกล่องสุดท้ายถ้ามึงจะทำอย่างนี้ก็เกินไป โอ้โห เห็นกูแอคแม่งได้ใจมาอีกอันหนึ่งเลยแล้วกันสุดท้ายแล้วครับ อย่างดี ขอ โอเค อันนี้ก็คือหมวกที่จะใส่คู่กับชุดแดงนั่นแหละครับผมแต่เราขาดอีกแค่ประมาณอืมประมาณ หกเก้า หกสิบเก้ากล่องเอาไปจบๆไป หมดเลยไม่ต้องเหลือสักบาท จัดไปครับ โชว์เข้าไปวัยรุ่นอย่าแซง ม่วง สามด้วยหรือเปล่า โอเค มาหลายทองอยู่นะมาประมาณสี่ทองนะแต่ว่าเออ ก็อย่างที่บอกแหละมันเราคาดหวังสีแดงซึ่งมันแม่งต้องร้อยกล่องเลยนะครับโคตรแพงอ่ะมามามาหนึ่งหมื่นสองพันเพชรนะครับมาแล้วสนับสนุนมาจากพี่ยศซิลนะครับพร้อมที่จะลุยกันต่อนะครับอีกสามสิบกล่องอุ้ยน่าจะเกินเพราะว่าเราไม่ต้องซื้อตัวละครแล้วนะครับผมมาเรามาดูกันครับว่าจะออกมาหรือเปล่าลุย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  สิบอันนี้ไว้เดี๋ยวขัดดวงเอาไว้ขัดดวงผมขอแบบเปิดแบบสิบอันก่อนเลยนะพี่นะ ผมตั้งท่ารอแล้วตั้งท่ารอแล้วไป ยัง ไป ม่วงสองสามสี่ห้ากูนั่งเลยแล้วกัน กูนั่งรอเลยแล้วกัน สุดท้ายเป็น เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ skin มันมีน้อยหรืออะไรยังไงวะเนี่ยโอเคตอนนี้เราเปิดมาจะครึ่งทางแล้วอีกเก้ากล่องก็ครบครึ่งทางแล้วนะครับผม ไป มันต้องมาบ้างมันต้องไม่เย้าหยอก skip เลย ลิสลาลิสลาลิสซัก กูจะไปเต้นท่อนโซโล่แทนแล้วนะหมูบาเยอะจังเลยเนี่ย เอาต่อเนื่อง เฮ้ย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 มาแล้ววะ และนี่คือ Atlantic Monster อืม อืม มาจนได้ เอาล่ะ กดสี่เหลี่ยมราชาตู้เลด เพื่อเสริมดวงเป็นกำลังใจให้กับผมในคลิปวิดีโอต่อต่อไปด้วยครับ เฮ้ยผมมีจิตสัมผัสว่ะมาเรายังเหลือสิบกล่องนะอย่าลืม มาอีกอันเนี้ยหลวงจีนแน่ผมมีจิตสัมผัสสุดๆเลยเว้ย สิบอันไปเลย เน้นๆโชว์ไปแดงแตกอีกสองไปแดงแตกสองอันเนี้ยแตกสอง ตอกฝาลง ขาวขาวม่วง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  สุดท้ายเป็นสองอัน เอาม่วงม่วง อีกสักหนึ่งกล่อง อีกสักหนึ่งกล่องไปครับ จัดให้ ครับไปไป ไปเลยของมึงเออะเฮ้ยหรือว่าเราอาจจะต้องกด skip ขออีกที skip รอบนี้ skip Skip พอเลิก ไป เอา Valda Cui ไปลุยดีกว่าเดี๋ยวดูฝีมือของผมกันบ้างครับ ตามมาแล้ว
อยู่ข้างล่างกับผมครับ
ตามมาแล้วครับอุ้ยเยอะมากเลยบอส
ใช่ครับ
จับไว้หนึ่งตัว
จะเจ็บครับเจ็บจับได้สวยครับ
ธรรมดาไอ้น้องชาย อุ้ย
จะตายหนึ่งตัวครับตายหนึ่งครับ
แตก เอาจริงแล้วนะ
ระวังธนูครับ อี
งัด แตกยัง งัด แตก
สวยครับ
อย่าให้ต้องเอาจริงจัง เฮ้ยไอ้บอสไหวเปล่า
เอาเลยครับ โยโตดาบรอบก่อนครับ
เฮ้ยมันอันติ
อย่าโดนฟันนะครับ
อันนี้สายมึงหรือสายมันเนี่ย
เราครับตายเรา ตายหนึ่งครับ
สวย
พยายามยื้อไว้ครับ
โอ้ย มันเป็นแค่ไก่ ล่ามัน
สวยครับพี่
ว้า
แพรรี่สวย
วแพรรี่ ไป
โอ้โห หน้ามันสิ้นหวังเลยเมื่อกี้โดนแพรรี่ไป เจอเจอข้างหน้าผมพุกนะ
ก็ยิงหัวแม่งมัน boost damage ด้วยวะ
พุกอีกแล้วก่อม่วงด้วย
นี่ไง กูเจอทางกูแล้ววะ นี่ไงกูเจอทางกูแล้วตายกูเจอทางกูแล้ววะ
ตัวผมตัวหนึ่ง
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
ตาย
กูเจอทางกูแล้ววะ
ว้าว <laughs>
เฮ้ยกูเจอทางกูแล้ววะไอ้บอส
ยิงมันตายไปกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
เออกูเจอทางกูแล้ววะ กูมันเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกว่าปืนอะไรนะไอ้บอสปืนกำมะถันอะไรของมึงอะ
ปืนคาบศิลา
เออกูเป็นสายปืนคลาบศิลา <laughs> เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้บอส
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มันแอบว่ะมันกลัวว่ะ
ตาย
กลัวกลัวปืนพี่เหรอวะ
เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดุเดือดราชาตู้เลดก็ยังคือราชาตู้เลด skin แดงของผมเนี่ยมันได้ไปอย่างเรียบร้อยแล้วและผมบอกเลยว่าเกมนี้เราต้องฝึกฝนวิชาในการต่อสู้เพราะทุกอย่างเนี่ยมันคือกลยุทธ์มันคือเคล็ดวิชาที่เราจะเคี่ยนเข็นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมรับรองเลยว่ามันหยดติ๋งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสาวกใครที่ชอบแบบการต่อสู้แบบใช้ดาบนะครับในยุคเก่าโคตรมัน Battle Royale แบบสุดยอดกันไปเลยครับพี่น้องครับเออแล้วครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับหาซื้อได้ทาง Steam แล้วนะครับผม naraka bladepoint ไปจัดกันมาเลยครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ